มีการขัดข้องทางเทคนิคอย่างรุนแรงสงสัยว่าแขกรับเชิญของเรามาจากสายมูเตลูค่ะ
เกิดอะไรขึ้น ส่วน
ใช่ไหมคะ
ส่วนตัวไม่มูแต่ว่าแบบมีองค์มีของอะไรไหมนี่ต้องต้องให้พี่โหน่ง
โอ้ใช่ไหมคะ
ให้พี่โหน่งพิสูจน์
<laughs>
อันนี้ไม่รู้ไม่สามารถรู้ได้ตัวเองคงไม่มีอะไรหรอก
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ลมฟ้าอากาศอาจจะเป็นเรื่องของการถ่ายทอดสัญญาณ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ทำให้เกิดอาการอุบิเหตุเล็กน้อย
เอ่อ accident นิด
เรามาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าค่ะกำลังสนุกสนานกับเล่มที่สองของเราค่ะอาจารย์
โอเค อือหือ อ่ะเล่มที่สองเออจริงๆที่ที่ที่พี่วาวแนะนำอ่ะมันจะชื่อว่าวิจักรวิจารณ์วรรณกรรมฝรั่งเศสแต่คนเขียนคนเดียวกันอาจารย์นพพรประชากุลแล้วก็มันก็จะมีเออแต่เล่มนั้นน่ะลักษณะจะเป็นเหมือนกับว่าเอ่อวรรณกรรมฝรั่งเศสแต่ละสมัยเป็นยังไงพัฒนาการเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะได้แบบ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนว่าเห็นภาพรวมนะแนวคิดสังคมวัฒนธรรมทำไมคนฝรั่งเศสถึงเป็นอย่างนั้นคนตะวันตกถึงเน้นเรื่องสิทธิเพราะทำไมถึงคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดอะไรเงี้ยก็อาจจะมีในหนังสือเล่มนั้นบ้างหรือถ้าไม่มีเนี่ยก็ตามหาอ่านจากงานเขียนเอ่อของอาจารย์นพพรประชากุลเนอะซึ่งเป็น
อืมค่ะ ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นักวิจารณ์วรรณกรรมฝรั่งเศสเนี่ยได้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างดีกว่าว่า
ค่ะ ค่ะ
เสน่ห์ของการวิจารณ์วรรณกรรมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแบบเก่งๆฉลาดรอบรู้อย่างอาจารย์อาจารย์เอ่อ
ค่ะ
นพพรเนี่ยนะเธอบอกว่าวิจารณ์วรรณกรรมไว้ว่ายังไงเนาะเล่มก่อนเมื่อกี้เราพูดถึงลูกอีสานใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ลูกอีสานใช่
อาจารย์นพพรเนี่ย
ค่ะ
ก็พูดถึงลูกอีสานในบทความอย่างน้อยที่ไปเจอเนี่ยสองบทความนะ
ค่ะ อืมค่ะ
บทความหนึ่งเนี่ยอาจารย์บอกว่าการที่คำพูนบุญทวีใช้ขนบของนิยายแห่งการเรียนรู้นะทำให้ลูกอีสานเสนอภาพลักษณ์ของอีสานที่แตกต่างจากนวนิยายนวนิยาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัจจนิยมเพื่อชีวิตนะที่ว่าด้วยท้องถิ่นนี้อย่างสิ้นเชิงทั้งที่นวนิยายทั้งสองแนวก็ใช้วัตถุดิบเดียวกันนั่นคือความยากลำบากนะความยากแค้นเนี่ยนะแต่เมื่อนำมาจัดฉากและผูกเรื่องนะไม่เหมือนกันนะมันก็เลยทำให้การสื่อความไม่เหมือนกันกล่าวคือในลูกอีสาน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คุณค่าของความเป็นอีสานอยู่ที่การที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความยากลำบาก
อื
นะความสามารถที่จะสู้กับมันอย่างมีศักดิ์ศรี
มค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วคือความเป็นอีสานอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองนะไม่ต้องให้มีใครมาสงสารนะเพราะความสงสารมักควบคู่ไปกับการดูถูกแบบลึกๆนั่นเองนี่อาจารย์นพพรเขียนไว้แบบตั้งแต่ปี
อื มค่ะ ค่ะ โอ้โห
สี่สามอ่ะเหตุการณ์พวกนี้มันยังเกิดขึ้นเนาะนักวิจารณ์วรรณกรรมเนี่ยถ้าเขามองอะไรทะลุปุโป่งเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นสากลแล้วมันก็ timeless คือเป็นอมตะเราเห็นเรื่องการดูถูกเรื่องนั้นนู่นนี่มันก็จะมีเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม มันมีมาตั้งแต่เราเด็กๆจนตอนนี้ก็ยังคงมีอยู่นะคะ
เออมันยังอยู่ ใช่ใช่แต่แต่เราเองในฐานะคนอีสานจะทำใจรับมันยังไงจะรับมือจากที่คนอื่นๆไปยังไง
ใช่ใช่ ช่วงช่วงก่อนหน้านี้เมื่อตอนปลายปีเป็นสิ่งที่แบบเขาน่าจะไม่เข้าใจชีวิตของคนอีสานเนาะ
นี่ อืมปลายปี อือหือ
ว่าชีวิตของคนอีสานน่ะจะมีหลากหลายนะคะคนอีสานมีความความรู้ความสามารถแล้วก็
ใช่ใช่
เราก็เป็นลูกอีสานคนหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจในพื้นเพของตัวเองว่าการที่เราเป็นคนอีสานเนี่ยเรารู้วัฒนธรรม
อืม อืม
ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆหรือว่ามารยาทของการอยู่ในสังคมเนาะอาจารย์คนอีสานน่ะจะมีความละเมียดละไมนะคะไม่ว่าจะคำว่าอ้ายกินข้าวแล้วบ
อาหาร เออ่นี่ไง
อุ้ย
ต้องไปตามอ่านจาก
โอ้โหสุดยอดลูกอีสานแล้วคุณจะเข้าใจว่าปูมหลังของคนอีสานเป็นเช่นไร
ลูกอีสานเออ คนอีสานเป็นไง ระดับหนึ่งระดับหนึ่งที่เนาะ
เดินผ่านอาจารย์เบสเป็นคนอีสานพี่ก็เป็นคนอีสานอาจารย์เบสเดินผ่านหน้าบ้านพี่อาจารย์เบสกินข้าวหรือยังกินข้าวแล้วบ่ค่ะกินข้าวบ่
เออ ซึ่งถ้ายังก็จะชวนกินจริงๆและก็จะกินจริง
ใช่ ใช่อาจารย์เบสจะบอกว่ายังไงบ้างคะถ้าพี่ถามอาจารย์เบสกินข้าวแล้วบ่ค่ะ
ๆอันนี้อันนี้สนิทกันมากก็จะแบบว่ามีอย่างกินแน่พี่ว่า
ใช่ อุ้ยตำบักฮุงปลาแดกตวง
<laughs> เออแต่แต่ก็จริงจังนะถ้าบอกว่าโอ้ยมื้อนี้กิ่นตำบักฮุงแล้วบ่มีหยังบ่มีอันแนวอื่นกินบอกก็เราก็นะปกติอืม
ใช ใช่ เออคนอีสานเป็นคนที่มีน้ำใจ
จริงใจ
แล้วก็จริงใจมาก
อืม
เหมือนกับแบบคนอื่นจะเข้าใจไหมเราว่าทำไมอ่ะเจอหน้ากันต้องถามเรื่องกินก่อน
อ่า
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 ซึ่งเรามีภูมิของการกินลักษณะการเอ่อ
อืม
หาอาหารในในหนังสือของ
ปากท้องหนังสือนี้ก็มีพูดเรื่องจอห์นฟอนเรื่อ่งอะไรอ่ะเออสัตว์ต่างๆที่จะเอามากินใช่ไหมอืม
ปากท้องใช แล้วหากินได้ง่ายง่าย เข้าไปในป่า
อืม
ได้อะไรบ้างคะเอามาขายได้ด้วยใช่ไหม
ถูกถูกได้ทั้งเงินได้ทั้งอิ่มท้อง่อืม
ใช คนอีสานไม่ธรรมดานะคะขยันแล้วก็มีมุมมองความคิดที่
อืม
ละเอียดอ่อน
ใช่
อ่าทีนี้เราต่อเลยค่ะอาจารย์
ใช่ เมื่อกี้เอ่อกลับไปอีสานแต่เห็นเห็นความเชื่อมโยงเนาะของอาจารย์นพพรประชากุลกับเอ่อเรื่องลูกอีสานทีนี้นพพรประชากุลกับเอ่อฝรั่งเศสมันเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืมข้ามเลยนะคะ
เอ่อ อ่าข้ามข้ามเลย
จากไทยไปฝรั่งเศสเลย
ใช่นะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
อาจารย์อาจารย์พูดถึงวรรณกรรมฝรั่งเศสเนี่ยเหมือนกับว่าเปรยให้คนอยากจะอ่านนะเนาะมีส่วนหนึ่งนะอาจารย์พูดถึงเอ่อนิยายเรื่องเรื่องอะไรเนี่ยเอ่อ
ค่ะ อืมค่ะ
La Princesse de Clèves เนาะอาจารย์บอกว่าเป็นนวนิยายคลาสสิกสมัยศตวรรษที่
ค่ะ
สิบเจ็ดลักษณะเด่นแบืบฝรั่งเศสจะปรากฏชัดแม้ว่าพล็อตเรื่องจะเป็นแบบรักสามเศร้าอยู่นะแต่มันก็จะหวือหวาน้อยลงเนื้อหาคล้ายกับเป็นการวิจารณ์วิเคราะห์
อ มค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อื
วิเคราะห์จิตวิทยาและพฤติกรรมของคนที่ตกอยู่ในความรักอย่างสลับซับซ้อนและเยือกเย็น
ม โอ้รักสามเศร้าเหรอคะ
ความรักใช่ความรักระหว่างเจ้าหญิงเดอแคลฟกับดยุคเด้อนอกมูเนาะ
อืม โอ ค่ะ
เอ่อเต็มไปด้วยการควบคุมอารมณ์มิให้พลุ้งพล่าน
อ
และเป็นความพยายามที่จะเคารพกติกาของความรักแบบฉาบฉวยอยู่นะ
ืมค่ะ ค่ะ
ในหมู่ราชสำนัก
อื
ความรักกลายเป็นเกมที่เล่นกันด้วยหัวใจ
ม
สมอง
อืม
และศีลธรรม
โอ้โห
เออนี่คือวรรณกรรมฝรั่งเศสเล่มหนึ่ง
ค่ะ
บางบางทีเราอ่านไอ้พวกวิจารณ์วรรณกรรมเนี่ยอย่างที่บอกว่าพยายามมาแนะนำอะไรที่แปลกใหม่ที่เท่บางอันก็อาจจะยากไปหน่อยเนาะสำหรับคนที่ชอบอ่านนิยายถ้าเราอ่านเล่นๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนอ่านเยอะแล้วอ่านนิยายเยอะแล้วก็ลองมาอ่านงานที่เป็นวิจารณ์วรรณกรรมก็คือเป็นนักวิชาการเขามองไอ้นิยายที่เราชอบอ่ะเป็นแบบไหนเออแต่บางทีอ่านจากที่ชอบก็อาจจะไม่ชอบนะเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้
เป็น มันมันเป็นมุมมองของนัก
เป็นมุมมอง
นักเขียนนักอ่าน
ของคนเก่งอืมอืม
อืมซึ่งเขาจะ กลั่นกรองภาษา ให้ให้เราเข้าใจอย่างเช่นบางทีความละเมียดละไมเนาะ
ใช่ใช่บางทีเขาย่อย เออมันมันจะมันก็มีส่วนของการสรุปส่วนของการวิเคราะห์เนอะแล้วก็บางทีมันก็ทำให้บางทีเรารู้สึกเออมันเป็นเรื่องความรักทั่วไปนี่บางทีมันเป็นเรื่องเอาเป็นเรื่องตัวละครเด็กเฉยๆนี่เออแต่เขามาย่อยมาอธิบายว่าแล้วมันยังไงมันลึกซึ้งอะไรเงี้ยมันก็ช่วย
ค่ะ ค่ะ ใช่เราก็ไม่เข้าใจ ใช่ จุดพีคของแต่ละแต่ละเรื่องแต่ละเล่มเนี่ยที่เขาอ่านนี่
อืม
คือพี่เข้าใจเลยค่ะได้ได้แอบไปอ่านหลายๆตอนที่
อืมอืม อาจารย์วิเคราะห์ใช่ไหม
อาจารย์วิเคราะห์แล้วอุ๊ยเข้าใจสภาพสังคมได้มากขึ้นว่าทำไมรักสามเศร้ามันเป็นแบบนี้อ๋อมันมันมีมันนอกจากความรู้สึกแล้วมันยังมีคำว่าศีลธรรม
อืม อืม อืม
มันยังมีคำว่าจรรยาบรรณหรือว่าการแยกแยะใช้หัวใจหรือว่าสมองอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ในการในการคิดวิเคราะห์
แล้วก็พยายามบางทีก็พยายามจับนะเรื่องของวรรณกรรมเรื่องของความงามเรื่องของศิลปะบางทีมันก็เหมือนจะจับต้องไม่ได้มันก็จะมีนักเอ่อวิวิพากษ์วิจารณ์นักวิเคราะห์หลายๆคนพยายามทำให้มันชัดเจนขึ้นเอาเชื่อมโยงกับหลักการทฤษฎีอะไรบางอย่างหรือเอาวิทยาศาสตร์มาจับอาจารย์นพพรก็พูดถึงว่ามันจะมีเรื่องของกระบวนการทางจิตวิทยานะที่เกี่ยวข้องกับความรักนะว่าทำให้เราคิดว่าความรักเนี่ยมันมีคุณสมบัติดีๆต่างๆมากเรื่อยๆนะหมายความว่าความรักเนี่ยบางทีก็ทำให้เรารู้สึกเองว่าคนที่เรารักนั้นวิเศษต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ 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 ค่ะ ค่ะ อืม อื
มันเปรียบเหมือนกับว่าเราโยนกิ่งไม้ลงไปในบ่อเกลือ
มค่ะ อือหือ
แล้วพอ สองสาม เดือนเนี่ยผลึกเกลือมันก็จะเข้ามาจับกิ่งไม้นั้นจนเป็นประกายเนาะแพรวพราวดั่งกิ่งเพชร
ค่ะ อืม อืม
นะทฤษฎีนี้เนี่ยสรุปได้ว่าภาพของความรักในสายตาของเราบางทีมันคลาดเคลื่อนจากสิ่งที่มันเป็นนะจากสภาพจริงๆนะว่าเอ่อบางทีเนี่ยมันก็มีปัญหาเอ่อถ้าถ้าคิดแบบนี้มันก็มีปัญหาตามมานะเพราะว่าบางทีความรักเนี่ยต้องเผชิญกับบททดสอบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื
นะที่
ม
เราใช้ชีวิตประจำวันร่วมกัน วาระที่ตกผลึกเนี่ยมันจะสลายตัวเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะและจะเป็นสภาวะวิกฤตต่อชีวิตรักทางออกนะขึ้นอยู่กับว่าจะหาอะไรที่มั่นคงมาทดแทนภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมาได้เนาะ
ค่ะ อืม
อาจารย์ก็อธิบายว่าในเรื่องในนิยายเรื่องหนึ่งของเอ่อของผู้แต่งคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นนักเขียนร่วมสมัยกับสแตงดาวเนี่ย
งั้นค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนะนำให้มีสามีเออแนะนำให้สามีทั้งหลายหลอกตัวเองให้ได้เรื่อยๆว่าภรรยาเป็นเมียน้อยคนใหม่
<chuckles> อ๋อ
ผลึกจะได้ไม่สลายตัวอย่างเงี้ยหมายถึงว่า
เออใช้ใช้มุมมองความคิด
หมายถึง ใช่ใช่ของ
เป็นกุศโลบายให้ให้คิด
ให้คิด
จินตนาการไปเอง
อ่าอ่า
ทั้งๆที่ ความเป็นจริงแล้วอ่ะภรรยาที่ดีที่สุดก็คือภรรยาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข
ใช่ถูก
อย่าเป็นที่แบบว่าอะไรนะความรักทำให้คนตาบอด
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้ในบางเรื่อง
อ่า แต่ในความความเป็นจริงเราก็ต้องการอะไรที่มันแบบเอ้ยหวือหวาตื่นเต้นนั่นนู่นนี่ฉัน
ค่ะ บูหวาใช่
บางทีการคิดอะไรบางอย่างหรือหรือการการเปลี่ยนมุมมองเนี่ยก็อาจจะช่วยนะอ่ะโดยรวมก็คือวรรณกรรมก็จะมาช่วยแก้ปัญหาทางด้านเอ่อทางสังคมระดับหนึ่งถ้าเราอ่านวรรณกรรมแล้วเรามองไม่เห็นว่ามันจะช่วยยังไงเราก็อาจจะลองไปอ่านคนที่เขาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ดูได้แต่งานสไตล์นี้มันก็ไม่ใช่งานที่จะอ่านง่ายมากนะคนอ่านนิยายก็เริ่มน้อยลง
ค่ะ ค่ะ สังคม ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
คนจะอ่านอย่างนี้ก็ยิ่งน้อยลงไปอีกเออแต่ว่ามันมันก็เป็นเป็นประเภทงานเขียนที่ดี
ยิ่งน้อยลงไปอีกอืม เป็นหนังสือที่คู่ควรที่เราจะนำหยิบมาอ่านช่วงที่ สภาวะวิกฤตเช่นนี้ค่ะ
เออ
คิดว่าหนังสือเป็นตัวช่วยรีแลกซ์ความรู้สึกความกดดันทุกอย่างแล้วก็
ถูกถูก
ทำให้เราอะค่ะ ว่าโอ้ ที่อยู่ในจินตนาการของนักเขียนแล้วก็นักวิจารณ์นักอ่านเนี่ย
อือหือ
เราได้เสพในหนังสือที่ดีๆอะค่ะมันก็ทำให้มุมมองความคิดของเรามันก็จะเป็นด้านบวกมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง แล้วก็ผ่านผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีเจ็บน้อยสุด
<laughs> แล้วเราก็จะต่อเชื่อมเล่มที่สามค่ะเล่มนี้ค่ะอาจารย์โมทิดา
โอเค อ่าใช่มาทิลดานะของโรดาวเนอะเอ่อโรดาวเออไม่รู้คนไทยอ่านยังไงแต่ว่าคนอังกฤษก็อ่านว่าโรดาวธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
R O A L D D A H L เนอะมาทิลดาเนี่ยไม่ได้เป็นหนังสือที่มันก็ดังแต่คนน่ะจะรู้จักน้อยกว่าเรื่อง
ค่ะ
Charlie and the Chocolate Factory ใช่ไหม
อื
ที่มันจะเป็นแบบว่าเหมือนอะไรนะเป็นเป็นเอ่อเอ่อหนัง
ม ค่ะ เป็น
แฟนซีเป็นนิยายแฟนซี
เป็นแนววรรณกรรมเยาวชนใช่ไหมคะที่แปล
อ่าเป็นยาเยาวชนใช่ไหมก็เป็นแบบตัวละครแล้วก็มีโลตามชื่อเลยโรงงานช็อกโกแลตมีการผลผจญภัยทำนั่นทำนี่อะไรอู้ตื่นเต้นสนุกมาก
อืม ค่ะ ตามชื่อโรงงานช็อกโกแลต น่ากินมากเลยเราอยากไปมากเลยนะคะเพราะอ่านหนังสือแล้วอยากไปโรงงานโอ้ย
ใช่หรืออีก ใช่ไหมเออผู้ติดตามทางบ้านบางคนอาจจะเคยดูหนังเนอะเอ้ยสัญญาณยังดีไหมทางบ้านทักทายมาได้นะครับพิมพ์เมาส์มาได้
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะอยากแจกของรางวัลมากเลยค่ะใครที่
จริงป่ะ
ทักข้อความแชทเรามีข้อความแล้วก็เรามีแมสของสำนักวิทยาบริการแจกด้วยนะคะสีฟ้า โอ อาร์ Smile ค่ะเราอยากแจกจังเลยค่ะอาจารย์
อืม โอเคมีทักทายมายัง
ยังไม่มีมาเลยค่ะแต่ได้ได้เห็นแว่วๆว่าผู้บริหารก็เข้ามาชมอยู่นะคะ
เออเออ <laughs> ท่านก็แวบเข้ามาอยู่ใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่ค่ะขอบพระคุณนะคะ
อืม กลับมาที่เอ่อมาทิลดาต่อเนาะเอ่อมันก็จะมีเป็นแปลเป็นภาษาไทยด้วยใช่ไหมเอ่อเรื่องเรื่องมาทิลดาตัวละครหลักก็คือชื่อมาทิลดาที่เป็นตัวละครค่อนข้างจะแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กากั่นนิดนึงเออพี่ว่าเคยอ่านฉบับภาษาไทยป่ะ
อืม เคยอ่านค่ะ
อ่าเป็นไงอ่ะเล่าเล่ามาตรงไหม
ชอบชอบ ชอบตรงที่ว่าเขาอ่ะ มีความเป็นเด็กแต่ความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่
อือหือ ถูก
เขาสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนในครอบครัวอย่างเช่นพ่อ
อือหือ
แล้วเขามีความความคิดความอ่านของการใช้ภาษา
อือหือ
การใช้มุมมองความคิดเพื่อจะเปลี่ยนแปลงแล้วเขาก็ทำให้ผู้ใหญ่ได้เห็นว่าความเป็นเด็ก ไม่สามารถที่จะปิดกั้นความรู้ได้ด้วยการอ่านนะ
อืม ถูกต้อง
เด็กคนนี้ชอบอ่านหนังสือมาก
ถูกต้อง
เราก็เลยอยากจะปลูกฝังลูกของเราว่า
อืม
น้องวดี
อืม
อายุสองขวบคุณแม่อ่านหนังสือให้หนูฟังหน่อย
เออ อืม
คุณแม่ก็บอกได้ค่ะ
อืม
แต่ ต้องอ่านให้แม่ฟัง
อืม
นี่คือการใช้มุมมอง เคยปรึกษาอาจารย์เบสตั้งแต่แรกๆว่า
ใช่ ต้องรับฟังเขา
ด้านภาษาอังกฤษ คุณแม่ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ <laughs> คุณแม่จะทำยังไงดีคะอาจารย์
อืม อืม
นี่คือได้มุมมองแล้วก็คำแนะนำที่ดีๆจากอาจารย์เบสเพื่อไปปรับใช้
อืม
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะปลูกฝัง นิสัยของการรักการอ่าน
อืม
ซึ่งมองว่าอุ้ยอยากให้วดีเป็นเหมือนโมทิลดาค่ะอาจารย์
อืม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 เอ่อ ตัวละครทิวด้าเนี่ยถูกต้องเหมือนที่พี่วาว่าเลยนะเอ่อแล้วแล้วแล้วทำไมถึงเลือกเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่ามันเหมาะกับเอ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักศึกษามหาวิทยาลัยเหมือนกันนะแม้ว่าตัวละครเนี่ยน่าจะเป็นนักเรียนประถมอะเนาะ
อืม ประถมศึกษานะคะ
เอ่อ เอ่อวิธีการมุมมองความคิดเขากว้างไกลนะเรื่องนี้
ค่ะ
คือโรดาวเนี่ยแต่งวรรณกรรมเด็กเยอะมากแล้วก็จะสอนอยากให้ลองอ่านเองเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฉบับภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะ
ค่ะ เขาสอดแทรกอะไรเข้าไปมากมายใช่ไหมคะ
วิธี เขาสอดแทรกอย่างอย่างแยบคายเนอะไม่ได้เหมือนว่ามาสอนว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้คนอ่านต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นนะพ่อแม่ต้องทำอย่างนี้เด็กต้องทำอย่างนี้ไม่มันมันแยบยลกว่านั้นนี่นี่เป็น่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช
นักนักเขียนเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาใช่ไหม
เป็นละเป็นการเขียนที่ละมุนละไม
อือหือ
ใช้ใช้ความรู้สึกถ่ายทอดเป็นภาษาเป็นตัวอักษรทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อการสื่อสารด้านภาษา
อืมอืม
ที่มันมีความหลากหลายในชนชั้นวรรณะศิลปะวัฒนธรรม
อืม
ความคิดความอ่านในแต่ละยุคสมัยอะค่ะ
อืม
มันทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อสมัยก่อนว่าเขาคิดแบบนี้เหรอ
อ่า
อ๋อสมัยนี้ก็คิดแบบนี้ได้เหมือนกันมันเป็นการประยุกต์ใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ
อ่า ถูกถูก
ในการอ่านหนังสือ
อือหือ
แล้วมันสนุกมากเรื่องนี้อะ
ใช่ใช่เป็นเรื่องของการการผจญภัยมันก็จะมีเอ่อเอ่อมีฉากต่างๆเนาะอย่างเช่นเอ่อ
ค่ะ
เราเราจะเห็นว่าครูบางคนเอ่ออยู่ในโรงเรียนประถมแล้วกันเนาะครูบางคนเนี่ยเคี่ยวมากเลยกฎเกณฑ์บางอย่างเนี่ยโอ้ทำไมแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
strict เหลือเกินทำไมแบบว่าต้องเข้มงวดต้องโน่นนี่นั่นบางอย่างเนี่ยมันไม่
อืมโน่นนี่นั่น ค่ะ
make sense ก็คือมันไม่สมเหตุสมผลเลยมาทิลดาก็จะพยายามอ่าเปลี่ยนแปลงหรือหรือคล้ายๆกับว่าปฏิวัติทำให้
ค่ะ อืม อื
ทำให้เพื่อนร่วมชั้นเนี่ย
ม ค่ะ
ได้ได้เห็นว่ามันสมควรไหมมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องใช่ไหม
อืม เหมือนเขาสามารถกลั่นกรองกระบวนการความคิดของเขา
ทั้งทั้งที่เขาเป็นเด็ก
ทั้งทั้งที่ ไม่น่าจะทำได้แต่ความที่เขาชอบอ่านหนังสือ
ต้อง อืมอืม
ที่ว่ามีในในในเรื่องนี้มีบรรณารักษ์ก็คิดถึงพี่โหน่งเลยค่ะ
<laughs>
เรื่องนี้มีบรรณารักษ์ด้วย
พี่โหน่งอยู่กับเราด้วยอืม ใช่มัน
บรรคุณครูบรรณารักษ์นะคะอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ใช่ใช่ถูก เอ่อมิสฮันนี่เนอะประเด็นก็คือว่าเอ่อความน่าสนใจของมิสฮันนี่แล้วก็ตัวละครบางตัวอันนี้ก็จะเป็นแบบบางคนก็ใจดีใจดีเกินไปใช่ไหมมีเมตตาโอบอ้อมอารีเป็นคนที่ดีทุกอย่างแล้วประเด็นคือ
ใช่ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบางครั้งมันก็จะถูกเอาเปรียบเนี่ยมาทิลด้าก็จะเห็น
อืมค่ะ
เอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องสงสารแต่มันเป็นเรื่องว่าทำให้อะไรถูกให้อะไรเอ่อมันมันมันแฟร์มันยุติธรรมกับทุกคน
ค่ะ ควรหรือไม่ควรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มาทิลด้าก็จะมาปรับเคมีอะไรบางอย่างเนาะแปลว่าไม่ใช่ทำให้คนดีร้ายแต่ว่าก็พยายามทำให้เขาได้รับสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับเกริ่นเกริ่นประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ
อื ม ค่ะ ถ้าใครอยากจะติดตามมาอ่านสามารถหยิบอ่านได้
อือหือ
มีสองแหล่งที่ตอนนี้เรามีทรัพยากรให้บริการ
อ่าอ่า
ที่แรกคือห้องสมุดแสกนะคะเล่มนี้
ห้องสมุดของศิลปศาสตร์อ่าตึกสีชมพูอ่าชั้นสองขึ้นไป่ได้ที่หอสมุดนี้ก็มีเผลอๆมีฉบับภาษาไทยด้วยขอโทษเบนเบนไม่ได้ไม่ได้หาดูแต่คิดว่าเชื่อว่ามีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ เป็นหนังก็มีค่ะที่นี่ก็มีค่ะห้อง
เป็นหนังก็มีใช่ไหมอ๋ออ๋อเป็นหนังมาทิลด้ามีเหรอเหรอจริงเออเบสอะยัง่ไม่เคยดูหนังอืม
มีค่ะใช ค่ะหนังก็สนุกนะคะ
จริงใช่ไหม
ไปแอบแอบดูว่าอุ๊ยน่าจะไปเปิดให้ลูกดู
อ่าดีดี
ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงก็สามารถที่จะเอาหนังเอาหนังเรื่องนี้ไปให้เด็กๆดูนะคะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยทำให้คุณมีมุมมองความคิดที่ดีแล้วก็ช่วยให้เด็กเนี่ยขัดเกลากระบวนการความ
อ่า
อย่างมีเหตุผลสมเหตุสมผลเนอะ
น่ารัก อ่ะมีมีทีนี้เออ
ค่ะ ค่ะ
เออพี่วาวเคยถามไปว่าเออก่อนหน้านี้เราคุยกันว่าเอ้ยตอนที่ชอบเป็นตอนอะไรมันจะมีตอนที่ชื่อว่า miracle miracle คือเรื่องมหัศจรรย์เรื่องปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เออมันมันทำให้เราเห็นภาพอย่างหนึ่งว่ามาทิลด้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กเกเรเป็นเด็กหัวรั้นหรือเป็นแบบเท่ห้าวเปรี้ยวอะไรยังไงขนาดไหนก็ตามแต่ลึกๆเธอเป็นคนดีทีนี้พอพอคนที่เป็นคนดีเนี่ยคุณธรรมเออเนื่องจากมันก็เป็นเรื่องของคุณธรรมใช่ไหม
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มันก็จะมี miracle มีปาฏิหาริย์
อื ม
มาเรื่อยๆมาเรื่อยแต่ว่าเวลาเขาเขาเขาแสกเขาสอดแทรกเขาเขียนอธิบายในเรื่องนี้มันไม่ใช่ในลักษณะที่ว่าเฝ้ารอปาฏิหาริย์แต่มันแปลว่าเหมือนเราทำของเราไปนะเออเรื่องนี้ไม่ถูกต้องฉันจะทำให้ถูกต้องพอเราเริ่มทำไประดับหนึ่งนะถ้าเจตนามันดี
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปาฏิหาริย์มันก็จะมามันก็จะมาช่วยคือเป็นปาฏิหาริย์จริงๆเลยนะในเรื่องนี้
ก็ก็ทำให้เห็นว่าการทำดีแล้วมักจะได้ดีถูกต้องไหมคะอาจารย์
ถูกต้องมันจะมีคนคุ้มครองมันจะมีสิ่งมามามาช่วยสนับสนุนอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ไม่ไม่เชิงว่าทำให้เรางมงายเพราะว่าแม้ว่าจะมีตอนที่พูดถึงเรื่องเอ่อปาฏิหาริย์ถึงประมาณสามตอนนะเนาะแต่ว่าก็เป็นบทเล็กๆสั้นๆจากไม่รู้อ่ะประมาณยี่สิบกว่าบทมั้งในนี้นะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ก็ก็เอ่อไม่ไม่ได้ให้เรางมงายแน่นอนนะแล้วก็ให้เราใช้อย่างอย่างมีเหตุผล
ค่ะ เป็นการที่นำหนังสือมาคัดกรองให้จรรโลงใจนอกจากจรรโลงใจแล้วเรายังได้สิ่งดีๆจากการที่วิเคราะห์
อือหือ
จินตนาการของนักเขียนสำคัญมากเลยนะคะในหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยจะทำให้เราทราบเลยว่าพื้นฐานของการมีชีวิตอย่างลูกอีสานอย่างเงี้ยคนอีสานมีลักษณะนิสัยอย่างไรการมีชีวิตอย่างไรการทำมาหากินอุ้ยเข้าป่าไปหาอาหารได้นะ
อืม ต้อง อืม อืม อืม
ขายได้ด้วย
อืม
อ่า
ต้อง
พอมาเล่มที่สองก็จะเป็นนักวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ ว่า
เป็นครูแล้ว
ใช่ระดับของการอ่านหนังสือเป็นเชิงลึกขึ้นไปอีก สามารถวิเคราะห์ในแต่ละเล่มแต่ละเรื่องนะคะว่ามีความสำคัญอย่างไร แล้วคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลาหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจด้านภาษาศาสตร์นะคะก็จะสามารถเข้าใจอย่างง่ายๆ แล้วก็สั้นกระชับในใจความที่ดี แล้วก็รวดเร็วอะค่ะในการอ่าน ซึ่งอาจารย์นพพรนี่ก็ได้วิเคราะห์วิจารณ์ได้ดีมากทำให้เราอะ เข้าใจอะไรง่าย ๆ มากขึ้น ส่วนมอทิลดาเล่มที่ สาม ที่อาจารย์เบสได้เล่าให้ฟังอย่างสนุกสนานเมามันไปเนี่ยก็คือทำให้รู้ว่าเด็กเล็ก ๆ ตัวเล็ก
อืม
ๆ แต่ความคิดเขาอะไปไกลมากกว่าเด็กประถมนะคะ
อืม
แล้วจะทำให้ผู้ใหญ่เข้าใจมุมมองของเด็ก ถ้าผู้ใหญ่เปิดใจยอมรับความคิดเห็นของเด็กเนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ย มีชีวิตในอนาคตที่ดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์มองยังไงบ้างคะว่า
อืม ต้อง
มุมมองความคิดของคนปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ เรื่องการมีชีวิตสังคมอย่างเงี้ยในปัจจุบันของเราอะค่ะ ในรั้วมหาลัยของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ต้องรับฟังเนอะอย่างแรกเลยก็คือตั้งสติ
ค่ะ